ไม่ได้ใช้เลยอ่ะ นะผิวดีจริงๆผิวแบบ โอ้โหดูสิเนี่ย โอ้ย หน้าตาดีอ่ะนะหน้าตาดีเลยอ่ะนะครับมาเดี๋ยวดูซิว่าเป็นไงนะสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับฝากกดไลค์ให้ด้วยเป็นกำลังใจให้หน่อย นะ ทุกครั้งที่แกะนี่หัวใจจะไปอยู่ตะตุ่มอยู่แล้วนะครับ โอ้ คืออันนี้ผิวแบบ เหมือนกับหล่อมาเมื่อวานเลยอ่ะ นะหล่อมาเมื่อวานหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหเงาวาบเลยอ่ะเงาวาบเลย หล่อมาเมื่อวานหรือเปล่าเนี่ย โหยดูดีอ่ะ พี่ชายกราบขอบพระคุณนะแกะออกมาดูดีเลยนะแกะออกมาดูดีกว่าที่คิดนะดูดีกว่าที่คิดผิวพรรณดีรายละเอียดดี ผิววิ้งเลยครับ